ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปีระหว่าง LEGO กับ Star Wars นะครับผมก็ดีใจมาก ๆ ที่เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของงานนี้ เพราะว่าจริง ๆ เราก็เป็นแฟนคลับของซีรีส์แฟรนไชส์ Star Wars อยู่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กๆอะครับผมจนวันหนึ่งสุดท้ายเนี่ยเรามา
เกิดเกิดพร้อมกันป่ะ
ไบร์ทไบร์ทมีแฟน
ช่วงช่วงเดียวกันช่วงช่วงเดียวกันเพราะจำได้ว่าตอนที่ผมติดตาม
เออ
Star Wars เนี่ยเป็นช่วงที่ผมเด็กมากยังเด็กอยู่ ก็รู้สึกว่าดีใจมาก ๆ ที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ด้วย
วันนี้ได้มาลองซ้อมดาบเจไดเป็น
อ่าใช่ครับผมก็จะเป็น lightsaber training ครับผมก็ก็สนุกดีเพราะว่าปกติอยู่บ้านแล้วก็ไม่ได้ฟันอะไรแบบนี้แล้วพอได้มาฝึกฟันมาสนุกอะไรอย่างนี้กับเพื่อนๆกับพี่ๆอะไรอย่างนี้ที่มาร่วม train ด้วยกันก็ดีมากๆเลยครับผม
จริงๆครับเป็นแฟนคลับ Star Wars อยู่แล้วตั้งแต่เด็ก
ใช่ใช่ใช่เอาจริงๆชอบลุคสกายวอล์กเกอร์ครับ
ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหม
เอ
แต่ถ้าเกิดเอาเอาแบบจริง
อ
ๆ เลยนะ ชอบดาร์ธเวเดอร์ครับ
โอ้สาย
เอาไว้
dark เลย <laughs> ตัวร้ายเลยนะ
ใช่ ใช่เพราะเอา เรา ใช่เราชอบตัวร้ายอยู่แล้วไงครับผมแล้วเรารู้สึกว่ามันมันมีมิติค่อนข้างเยอะ
เออ
แล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างตัวดาร์ธเวเดอร์กับตัวละครอื่นๆในเรื่อง Star Wars เข้ามาด้วยมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าตัวดาร์ธเวเดอร์มันเป็นตัวละครที่ที่ค่อนข้างจะประทับใจแล้วก็ touch ใจ
อ่ะอย่างในงานก็จะมีให้ชมตัวหายากด้วย
อ่าใช่ครับผมทางข้างหลังก็จะมีเป็น exhibition ให้ทุกคนได้มารับชมอีกด้วย ก็จะเป็น LEGO ในคอลเลกชันต่างๆครับผมของที่ทำร่วมกับ Star Wars
ถึงวันที่หกใครอยาก
ใช่ครับผมก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมก็สามารถแวะมารับชมได้นะครับกับ Exhibition ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของทาง LEGO กับ Star Wars นะครับ
อ่ะครับค่ะเพื่อนเรามีแฟนแล้วยังไงคะ <laughs> แซวเพื่อนหน่อยค่ะ
แซวเพื่อนหน่อยดิแซวหรือยัง เพื่อนเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ผมต้องแซวอะไรอะครับ
เออ
เออเพื่อนแบบ
เคยเห็นโหมดเพื่อนข้างรักแบบนี้ไหม
เอ่อก็เอาจริงๆมันก็ feel feel นี้แหละเอาจริงๆเพื่อนเพื่อนก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้ว เราก็ happy ที่แบบเห็นเห็นเพื่อนแบบมีรอยยิ้มหรือว่ามีแบบเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนเพื่อนดูเด็กลง
อ๋อ
เออ
feel feel นั้น แบบเป็นคนที่แบบยิ้มง่ายอะไรเดี๋ยวนี้ก็แบบอะไรอะไรก็แบบดูแบบเขาเรียกอะไรโลกสีชมพูไปหมด
เออ
ช่วงก่อนหน้านี้เราพอการระแคะระคายบ้างไหมฮะว่าเขายังไง
เราทราบเราทราบมาก่อนไหมหรือว่า
เออ
เขามาปรึกษาเราก่อนไหม
อ่ะถ้าพูดเอาจริงๆเราก็มีโอกาสได้ได้เจอตั้งแต่ประมาณช่วงประมาณเอ่อปลายปีที่แล้วใช่แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันอยู่แล้วครับผมก็ก็ตอนแรกตกใจตอนแรกจะเป็น
อ่า
feel ตกใจมากกว่า แต่ว่าพอแบบเออได้ได้รู้จักได้อะไรก็เออดีใจกับเพื่อน happy กับเพื่อน
ดูดูเขาเหมาะกันยังไงบ้างคุณ
ผมว่าเหมาะยังไงเหรอครับให้ทุกคนตัดสินดีกว่าผมว่ามันเห็นกันอยู่แล้วครับคือผมรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักเป็นคู่ที่แบบคอย support กันละกันละกัน ผมเห็นแบบเวลาไบรท์มีหนังเนเน่ก็ไปดูหรือว่าเนเน่มีเพลงเงี้ยไบรท์ก็มา support เพลงเราก็รู้สึกว่ามันเป็นคู่ที่น่ารัก
มีเวลาให้เพื่อนน้อยลงไหมคะเขามีแฟน
ก็ไม่นะ
<laughs> อ๋อเหรอเหรอเขาแบ่งเวลาได้เหรอ
ใช่ผม ใช่ใช่เพราะว่าเวลาไปไหนกับเพื่อนเพื่อนก็พาแฟนไป
อ่า
อ๋อ แสดงว่าไปบ่อยมีโอกาสไปไปทริปกันบ่อย
ก็มีก็มีบ้างก็มีโอกาสไปบ้างครับผม
อ่าแล้วเราเรา
เอาเอาแล้วเขาอยู่ด้วยกันเขาเป็นไงฮะ
อะไรนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็เป็นโหมดน่ารักน่ารักเป็นอาจจะเป็นมุมที่แบบทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นจากวชิรวิทย์เท่าไหร่ก็นั่นแหละครับ
อ่าแล้วเวลาเราไปอยู่กับเขาแล้วเราไม่รู้สึกว่าอ้าว
อ่า
เราโสดอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เรา เออเรายังไงเออ
ไม่คือเราก็มีเพื่อนๆอยู่ด้วย
เออ
เราก็มีแบบเออมีก้อนมีอะไรอย่างนี้เพื่อนเป็นเป็นชื่อเพื่อนชื่อเพื่อน <laughs>
ก่อน อ๋อ
ไม่ใช่ ตกใจเลยเนี่ย
เราเราอยากพี่ก็นึกว่ามีอะไร
เขาข้างรักแล้ว
ถามว่าอยากไหมมันก็อยากแหละเราก็เออเห็นเพื่อนมีแล้วก็
เออ
เออใช่ไหมมันมันจุดมันจุดไฟทำให้รู้สึกว่าเออก็อยากมี
เออเพื่อนมีแล้วไงแล้ว
moment แบบนี้บ้างบ้างไหม
เอาจริงๆถ้าไม่มีเราก็อยากมี
เอ้ย
<laughs> feel นั้นดีกว่าคือคือเรารู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งสวยงามผมรู้สึกว่าไม่ว่าใครจะมีความรักหรือว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหนอ่ะมันเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ เขาเรียกอะไรเติมเต็มเราแล้วกันเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีการมีความรักไม่ใช่เรื่องผิดด้วย
อืมมียัง
ครับ อะไรนะครับ
อ่ามีหรือยังมีหรือยัง
มียัง
แทงใจดำมากเลยครับ อยากมีหาให้หน่อยนะหา
โอ้ไปหาเองไม่ได้เหมือนกัน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
<laughs> ยังยังตอนนี้ยังตอนนี้ยังไม่มีครับ
เออหรือว่าเราไม่เปิดรับสมัครไงเลยไม่มี
มันก็ไม่เชิงเปิดรับสมัครหรอกครับแค่ผมว่าจังหวะและโอกาสมันยังไม่ยังไม่ถึงช่วงที่มันเหมาะเหมาะสมมากกว่าเรายังแบบไม่ได้เจอคนที่ใช่หรือว่าอยากยังไม่ได้เจอคนที่แบบเราคลิกอะไรอย่างเงี้ยครับผมมากกว่า
มันยังไม่เจอ ไม่ไม่ถามว่าเนเน่มีเพื่อนบ้างไหมแนะนำ
<laughs> ก็มีแซวๆมีแซวๆก็มี
เออเหรอ
มีแซว
แซวๆไป
แซวมี
เหรอ
บ้างใช่มีแบบ
แซวแซวว่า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 
ก็มีแบบกินข้าวอะไรก็แบบแซวเอ้ยนี่มีเพื่อนแบบโสดๆไหม
แล้วได้บอกว่า
แล้วเขาว่าไง
เขาบอกว่ามีมีแต่คนจีนเอาไหมอะไร
อ๋อ เราได้ไหมได้ไหม
ผมว่าเออไม่เป็นไร เดี๋ยวว่ากันแล้วกันเดี๋ยวว่ากันแล้วกัน
อ๋อ เนี่ยเราเขาเปิดตังค์แล้วเราก็เบรกตัวเองไงเราก็ช็อต
อ่าใช่
feel ตัวเอง
ก็นั่นแหละครับก็ให้เป็นเรื่องของจังหวะและโอกาสดีกว่าครับผม
อืมอ่ะตัดผมลุคใหม่
อ่าใช่วัน
เออ
ยังไง
นี้ก็
ตัดผมอีกแล้ว
คะ
ก็นั่นแหละมีเหตุให้ต้องตัดครับผม
อ่าแสดงว่าจะมีงาน
อ๋อ ขัดใจตัวเองอยู่ใช่ไหม สารภาพมา
<laughs> ใช่จริงๆเราก็ยังไม่อยากตัดแล้วแต่ว่าเราเรามีเหตุที่ให้ต้องตัดก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยว่าจะเป็นเหตุอะไร
อ่ะเป็นโปรเจกต์อะไรดีกว่าถ้าอย่างนั้น
อ่า
ก็เป็นโปรเจกต์ แถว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 เนี้ยเอออยากอยากให้เราติดตามแล้วกันอยากให้เรา
เออเดี๋ยว
อ่
ติดตาม
อ่ะเกี่ยวกับ
า
แต่
การแสดงหรือกับเพลงหรือว่าอะไรยังไง
อ่าเป็น
อ่ะ
อ่าเป็นงานงานหนึ่งเป็นงานงานหนึ่งเร็วๆนี้
หนึ่งอ่า เร็วๆนี้จะได้เจอกัน
เร็วๆนี้ทุกคนก็น่าจะได้รับชมกันแล้วว่า
เออ
อ่า
ทำไมผมถึงตัดผม
เสียดายไหมเพราะว่าเราอุตส่าห์เลี้ยงมาได้ประมาณนึง
อ่า เออ
เสียดายไหมก็ไม่หรอกครับเอาจริงๆผมเป็นคนที่ผมยาวผมยาวเร็วเราเราสระผมทุกวันด้วยมั้งครับมันเลยแบบ
อืม
ยาวค่อนข้างไว
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ยาวได้อีก
ครับ ครับผมเดี๋ยวยาวอีกครับ
แล้วต้องอยู่ในในทรงนี้ไปนานไหม
ก็จริงๆก็อาจจะกลับไปไว้ยาวอีกรอบแล้วก็ได้ <laughs> ก็ตัดรอบนี้แล้วก็ไว้ยาวอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ อ่าอ่ะแต่ก็ดูเด็กลงนะคะ
อืม โอ้ขอบคุณมากครับ
เหลือกับสามขวบ
ใช่ครับผมก็สามขวบก็ได้ครับ
เออโอเคขอบคุณคร
โอเคค่ะขอบคุณจ้าค
ขอบคุณครับ
ับ
รับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ